อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเอ่อเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาอ่านในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้า ฝูงสัตว์ ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง โรมบทที่แปดข้อหก การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข อาเมน ให้เรามา ฟัง คำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศ ชัยชนะเหนือพญามาร ข้าพเจ้า ประกาศยืนยันต่อซาตานด้วยตัวข้าพเจ้าเอง ตามที่พระวจนะได้กล่าวถึงสิ่งที่พระโลหิตได้กระทำเพื่อข้าพเจ้า โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการไถ่ออกมาจากเงื้อมือของพญามาร โดยพระโลหิตของพระเยซู ความบาปทั้งสิ้นของข้าพเจ้าได้รับการอภัย พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าได้ชำระข้าพเจ้าให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นอย่างต่อเนื่อง โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการพิสูจน์ว่าถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม ราวกับว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำบาปมาก่อน โดยพระวิญญาณของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการชำระ บาป ให้ จากบาปให้บริสุทธิ์และถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าร่างกายของข้าพเจ้าเป็นพระวิหาร เป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการถ่ายได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้ามันไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้าโดยโลหิตของพระเยซู อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอขอบพระคุณที่ พระองค์นั้นได้ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคน ที่จะต่อสู้กับมารซาตานด้วยตัวของ พวกลูกเองทุกคน ตามที่พระวจนะของพระองค์ ได้กล่าวถึงพระโลหิตที่ได้กระทำเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย โลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ไถ่ลูกทุกคนออกมาจากเงื้อมือของมารโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทำให้พวกเราได้รับการอภัยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทรงทำให้ พวกเราปราศจากบาปทั้งสิ้นอย่างต่อเนื่อง โดยพระโลหิตของพระเยซู ลูกทุกคน ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นผู้ชอบธรรม โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ลูกทุกคนได้รับการชำระจากบาป ให้ทุกคนบริสุทธิ์ และแยกไว้เพื่อ อยู่กับพระเจ้าร่างกายของลูก ทุกคนเป็น พระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระองค์ได้ทรงถ่ายลูกทุกคนแล้วและชำระให้ลูกทุกคนสะอาดบริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระเยซู ซาตานไม่อยู่ไม่สามารถที่จะทำอะไรในร่างกายของลูกทุกคนได้ ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนให้พ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วบาปทั้งหลายไม่สามารถที่จะเข้ามาทำลายลูกของพระองค์ได้พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รักพระคุณพระองค์ไม่สูญหายข้าไม่ขัดสนลำบากมากนักเพราะทรงพิทักษ์รักษาไว้พระองค์ทรงทำให้ ลูกทุกคนนอนลงในทุ่งหญ้าที่เขียวสด แท้จริงความดีความรักมั่นคงก็จะติดตาม ลูกๆทุกคนตลอดไป และลูกทุกคนจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าของพวกเราเสมอไป พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รัก พระคุณพระองค์ไม่สูญหาย ลูกทุกคนไม่ขัดสนลำบากมากนัก เพราะพระองค์ทรงเมตตาพิทักษ์รักษาไว้ อาเมน ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณ ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาเลี้ยงดูลูก ปกป้องคุ้มครองลูกตลอดมา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอย่าได้ทอดทิ้งลูกๆ อยู่กับลูกทุกคน ตลอดไปที่จะปกป้องคุ้มครอง ให้ลูกทุกคน พ้นจากมารซาตานผีร้าย ความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาเบียดเบียน ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอพระองค์ทรงเมตตารักษาให้หาย ด้วยฤทธิเดชความอัศจรรย์ของพระองค์ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาประทานให้กับลูกทุกๆคน ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ